สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียน ในการใช้เครื่องมือสนับสนุนการเรียนและการทำงานออนไลน์นะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ได้มีตัวเครื่องมือนะครับ ที่ช่วยในการสนับสนุนการทำงาน ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ อันนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ขอให้มาทำการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานระบบก่อนนะครับ โดยการแนะนำนี้ผมจะแนะนำ วิธีการผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เมื่อท่านเชื่อมต่อนะครับอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยก็ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ก็คือ ตัว Google Chrome นะครับ ขึ้นมาก็ให้พิมพ์ไปที่ URL http://muit.mahidol.ac.th นะครับ พอ enter แล้วเนี่ยจะเห็น หน้าแรกของตัวเว็บของกองเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เห็นว่าเครื่องมือสนับสนุนการเรียนและการทำงานออนไลน์นะครับ ให้กด ที่แบนเนอร์นี้เข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีรายละเอียดการใช้งานโปรแกรม คู่มือการใช้งานโปรแกรมนะครับ แล้วก็วิธีการแนะนำ การใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะขอเน้น ไปที่ตัวโปรแกรม Microsoft Teams ก่อนนะครับ นะฮะ Microsoft Teams ในรายละเอียดของ Microsoft Teams นะครับ จะมีคู่มือการใช้งานโปรแกรม Microsoft Teams วิดีโอแนะนำ การใช้โปรแกรมนะครับ สามารถคลิกตามลิงก์วิดีโอนี้ได้นะครับ วิดีโอบันทึกการอบรมการสอนนะครับ สามารถดูได้จากลิงก์นี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ มาสู่ขั้นตอนการใช้งานนะครับ จะเห็นว่า step ที่1นะครับ สามารถลงทะเบียนใช้งานได้ที่ลิงก์ที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดไว้นะครับ แล้วก็ทำการ sign in แล้วก็คลิกที่ไอคอน Microsoft Teams นะครับ ก็ สามารถเข้าใช้งานได้แล้ว วัตถุประสงค์ของ Microsoft Teams เนี่ยเรามีไว้เพื่อใช้ในการสนทนาประชุม ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับทำ conference กันนะครับ ในการพูดคุยกันแล้วก็สื่อสารกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม step ที่ 1 ก่อนคือ ลงทะเบียนนะครับ เราจะคลิกตามลิงก์นี้เลย https://it- นะครับ แล้วก็ portal.mahidol.ac.th นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการ sign in นะครับ โดยการ sign in นะครับ จะใช้ User ที่ทางมหาวิทยาลัยเตรียมไว้ให้นะครับ ก็คือ User ของท่านที่ท่านออกอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างของผมนะครับ kora@mahidol นะครับ ตรงนี้สำคัญ .ac.th นะครับ เราไม่ใช้ .edu นะครับ เพราะว่า คนละ account กันนะครับ แล้วก็ใส่ password เดียวกันกับที่ท่านออกอินเทอร์เน็ตนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วจะขึ้นหน้าลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ก็ ให้ทำการลงทะเบียนทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทั้ง Cisco Webex แล้วก็ Microsoft Office 365 นะครับ ซึ่ง หลักการใช้งานจะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งตาม คำอธิบายนะครับ Cisco Webex ก็คือสำหรับประชุมทางไกลการเรียนการสอนนะครับ อบรมออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็อันเนี้ยตามคำแนะนำจากกอง IT ก็ จะเหมาะสมกับทางท่านอาจารย์ผู้สอนที่ต้องมีการสอนออนไลน์กับนักศึกษานะครับ ส่วน Office 365 ก็มีตัว Microsoft Teams นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่คล้ายๆกันนะครับ ในการใช้งานก็ ในด้วยทางหน่วยงานเรานะครับ ไม่ได้มีการเรียนการสอนนะครับ เราจึง นำเสนอในช่องทางของ Office 365 แทนนะครับ คือนำเสนอวิธีการใช้ของ Microsoft Teams เป็นหลักนะครับ ก็ผมจะขอข้าม Cisco Webex ไปนะครับ ก็ มาทำการล็อกอินนะครับ เข้าสู่การใช้งาน อันนี้ที่ต่างว่า ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ลงทะเบียน register ไปแล้ว ซึ่งวิธีการ register ก็อย่างที่ผมบอก user นามสกุล @mahidol.ac.th แล้วก็ password นะครับ ทางผู้ดูแลระบบก็จะ activate ตัวระบบให้เราเองนะครับ
ทางการอนุญาตให้เราตายอย่าง
ลองดูนะฮะ ก็เมื่อกี้ผม
อาหารก็คงถูกคนตาย
sign in เพราะผม register ไปแล้วนะครับ ก็กดที่ลิงก์นี้เพื่อล็อกอินเข้าใช้ พอล็อกอินเข้าใช้นะครับ user ก็คือชื่อนามสกุลนะครับ @mahidol.ac.th พอเข้ามาก็ ใส่ password ของท่านไป พอล็อกอินเข้ามานะครับ จะเห็นว่าตัว Office 365 นะครับ จะมี แอปพลิเคชันเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับตัว Google App ที่เราเคยใช้ นะฮะ ก็จะเป็น Word Excel PowerPoint มีหมดนะครับ แล้วก็Drive นะครับ ก็มีเหมือนตัว Google Drive นะครับ แล้วก็ตัว Team อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าใช้สำหรับตัว ประชุมออนไลน์กันนะครับทำงานออนไลน์กันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลงลึกตรงนี้ไปนะครับ ก็ณเบื้องต้นเนี่ยก็ ให้เห็นก่อนว่าการล็อกอิน การลงทะเบียนและการล็อกอินเนี่ย มันสามารถทำได้ด้วยวิธีใดนะครับ โอเค แค่นี้ก็ จบขั้นตอนการลงทะเบียนและการล็อกอินเข้าใช้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยลง รายละเอียดในแต่ละตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะหยิบยกอันที่เราจะเริ่มใช้งาน เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วค่อยลงรายละเอียดในแต่ละตัวต่อไป โอเคครับผม สวัสดีครับ